เช้าของวันที่ 21 พฤษภาคม 2567 เป็นวันแรกของการเดินทางสู่พุทธคยา ประเทศอินเดีย ทริปเดินทางไปพุทธคยาที่อินเดีย เพื่อที่จะไปร่วมพิธีในวันวิสาขบูชาโลก ต้องกราบขอบพระคุณทางบริษัทภูเก็ตไนน์นำโดยคุณประภัสสรมีปาคุณเก๋ ที่ได้เป็นเจ้าภาพหลักในการ สนับสนุนโครงการวันวิสาขบูชาโลกในครั้งนี้ที่พุทธคยาประเทศอินเดีย เช้าวันนี้ คณะสายบุญทัวร์ของเรารวมทั้งหมด 77 ชีวิต ที่จะเดินทาง ด้วยสายการบินแอร์อินเดียเที่ยวบิน A1379 เนี่ย เขาถามว่าที่นี่เขาเล่นเท้าแชร์กันเหรอ ฮะ
ไฮโลไฮโล
ฮะ
แต่นะแชร์ สายบุญเขียน ก็ไม่แน่ดูก่อน
ฮะ
แล้วแต่เหตุปัจจัยสาธุตอนนี้เริ่มยกอะไรได้คนละอย่างแล้ว
ถ่ายรูป
เท่าไหร่อะ
นักแสวงบุญ นะ
นานลองเข้ามา
ฮะ
เอามาถึงที่เราไม่ถ่ายมา เขาเที่ยงที่เอียด
นี่
สอยยิ้มยังเกอร์
นี่
สอยยิ้มยังเกอร์ยิ้มยังเหงือกแห้งอะ
ยังกับช่องฟิตเลย
ลมฟัน
ฮะ
ลมฟัน
ฮะ โอ้ นี่ ผู้แสวงบุญทั้งหลาย นะ
ใช่ไหมขอบคุณมาก
นี่ผู้นำบุญ นะ คณะสายบุญทัวร์ของเรา ก็ได้เดินทางมาถึงสนามบินนิวเดลีหรือท่าอากาศยานนานาชาติอินทิราคานธี ขณะนี้สายบุญทัวร์ของเราก็ได้เดินทางมาถึงสนามบินนิวเดลีเป็นที่เรียบร้อย คณะสายบุญทัวร์ของเราจะต้องผ่านพิธีตรวจคนเข้าเมืองก่อนที่จะเข้าไปรับกระเป๋าสัมภาระ
เก็บก่อนเก็บใส่
จำได้ไหมนี่น้องสาวคุณแม่บีค่ะ
ที่ชัยนาทอะที่เราไปทำบุญกัน
คุณไก่คะคุณไก่ต้องเอาใส่อย่างนี้ไว้อ่ะเพราะว่าเดี๋ยวมันร่วงแบบเมื่อกี้หาไม่เจอนะ
แล้วน้ำปานาพระเราต้องถวาย
เดี๋ยวจัด นี้ ยังไม่บ่าย
อ๋อ พี่กบ professional มากยังไม่บ่าย
นี่ถ้าเหมือนกันห้ายากเหมือนกันนะ เราเหมือนกันห้ายากว่า หลังจากที่คณะของเราได้รับกระเป๋าเรียบร้อยแล้วก็จะเดินทางต่อ ไปยังเมืองปัตนะ นักท่องเที่ยวกำลังหลงประตู
เอาท่านกบเป็น ตกลงไปทางไหน
เอาแล้วตองไปไหนแล้วอ่ะ
แล้วบอกให้เรา นู่นอยู่หลัง
เอายกธงยกธง ไม่มีคนยกธง
เอาธงมาเปล่า
ฮะ จริงๆต้องยกธงด้วยนะ ฮะเนี่ยเราเดินตามธงอยู่เนี่ยธงหาย
ธงหายใช่ไหม
หลังจากที่คณะของเราได้รับสัมภาระกระเป๋าเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะเดินทางต่อ ไปยังเมืองปัตนะ จากเมืองนิวเดลี ไปยังเมืองปัตนะ โดยเครื่องบินใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงเศษ
พี่ขับไปลงเฟซบุ๊ก
นะ
ผมติดตามพี่ตัวยงนะผมบอก
เหรอโอ้โห
ดูตลอด
แฟนตัวยงใช่
ติดแฟนตัวยง
ขึ้นเครื่องขึ้นเครื่อง
เคยโดนมา10 กว่าที
เขาบอกว่าคนสวยก็ตรวจบ่อยหน่อย
ไม่ตรวจนานด้วย
ได้ของเล่นไป
ฮะ
ได้ของเล่นบ่อย
นะฮะ
ตรวจอีกรอบเห็นไหม เนี่ย
นี่พี่ว่าเที่ยวหน้าคนสวยๆต้องอยู่ด้านหลังเพราะอะไรวะ เพราะอะไรวะพอเขาตรวจคนสวยจะช้ามาก
ยังให้เราหลบ
ขณะนี้ สายบุญทัวร์ของเราก็ได้เดินทางมาถึงยังเมืองปัตนะเป็นที่เรียบร้อย ก็จะเข้าสู่ ในตัวอาคารท่าอากาศยาน เราเข้ามาถึงตัวอาคาร เพื่อที่มารับกระเป๋าและสัมภาระเพื่อจะเดินทางต่อไปยังเมืองคยา โดยรถบัสต้องใช้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมง
มองจากข้างบนลงมาสวยนะเมืองนี้นะมีน้ำล้อมรอบ
เอออันนี้ very very important tonight for first meal.
เดี๋ยวหนูให้เขายกคันนี้บัสเราค่ะ
ปาตาลีบุตะ right? Yeah. Yeah, separate, separate. Yeah. Maybe in front at the driver. Yeah. The driver. ไปเลือกที่นั่งได้เลยค่ะ เดี๋ยวกระเป๋าเข้าให้ค่ะ เชิญไปนั่งได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ๋อนี่ไกด์ใช่ไหมคะ
น่าจะเป็นไกด์ค่ะ น่าจะเป็น อย่างละสองหลักพี่ดาวถูกต้องแล้ว
ครบเลยใช่ไหม
ฮัลโหล มาครบกันหรือยังไม่รู้ ดีครับ
เต็มไหมคะคันนี้
ฮะ
ใช่น่าจะประมาณนี้แหละ
ฮะ
ใช่แล้ว
ฮะ
จิ้ว
เหลือก็จิ้ว
เหลือโกจิ้วกับน้องฟ้า
จ้า
พระองค์ท่านทรง ไว้เป็นพยากรณ์ล่วงหน้า เพราะว่ามีมหาราชผู้ยิ่งใหญ่ จอมจักรพรรดิอโศกมหาราช เป็นผู้ปกครองบ้านเมืองที่นี่ แล้วก็นี่คือเมืองหลวงของท่านเองปาตลี จากนั้นมาก็ผ่านเวลาจากสมัยพระเจ้าอโศกเมื่อใดก็ตามได้ยินคำว่าพระเจ้าอโศกมหาราชคือ 2,300 ปี จนถึงยุคเราค่ะ ยุคเราวันนี้ก็กลายเป็นเมืองปัตนะ แต่ก็ยังมีสถานะเป็นเมืองหลวง ตอนนี้ที่อยู่เมืองหลวงนะคะ เมืองหลวงของรัฐค่ะ แล้วท่านก็ลงสนามบินแรกอินทิราคานธี International Airport นั่นคือเมืองหลวงของประเทศค่ะ ท่านลงภาคเหนือของอินเดียไปแล้วนะคะแล้วตอนนี้ท่านเปลี่ยนภาคแล้วท่านมาภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วมาอีสานของอินเดีย โซนนี้เลยค่ะคือแคว้นมคธที่มีมหาราชาชื่อพิมพิสารซึ่งเป็นพระโสดาบันด้วย ค่ะไม่ไกลเลยจากนี้นั่งรถไป3 ชั่วโมงถึงนาลันทาแล้วค่ะบ้านภาษาลิบุตรโอ้ยพูดแล้วอยากต่อยอดเลย
ต่อเลยค่ะต่อเลยค่ะ
ไปกันอีกไหม <laughs> บ้านพระโมคคัลลาไม่ไกลนะคะ สถานที่เขาคิชฌกูฏของจริงที่ไม่ใช่อยู่จันทบุรี original one อยู่ที่นี่นะคะท่านเรา3 ชั่วโมงถึงเลยค่ะ โอ้ โอ้ขนลุกเลย และต่อไปอีก1 ชั่วโมงครึ่งคือแคว้นวัชชีเมืองไวสาลีค่ะ ที่อุปสมบทภิกษุณีองค์แรกของโลกพระนางมหาประชาบดีโคตมี แล้วอีก5 ชั่วโมงคือสถานที่ปรินิพพานค่ะ เห็นไหมเส้นนี้ทั้งหมดเลย คือสามแคว้นต่อกันเลยถ้าตอนนี้ท่านอยู่แคว้นมคธถัดไปคือแคว้นวัชชีเมืองไวสาลี แล้วถัดไปก็คือแคว้นมัลละเมืองกุสินาราค่ะ แต่ตอนนี้ที่พูดเนี่ยเราจะไปไหน แล้วเราจะไปไหน เราจะไปพุทธคยา เราจะไปอุรุเวลาเสนานิคม คุณไหมคะ บ้านแม่นางสุชาดา ค่ะ สุชาดาผู้ที่ถวายมธุปายาสบิณฑบาตนี้มีอานิสงส์มาก เทียบเทียมกับบิณฑบาตมื้อสุดท้ายของสมเด็จพระบรมศาสดา ก็คือบิณฑบาตมื้อสุดท้ายคือ สุกรมัทวะ 2,567 ปีผ่านไปยังถามกันไม่จบเลย มันคืออะหยัง <laughs> มันคือเนื้อสุกรอ่อนหรือว่าเห็ดชนิดหนึ่งที่หมูชอบกิน มันคืออะหยังอยากรู้เพราะว่าปกติถ้าเห็น 45 องศาเราคงไม่มานะ แต่เรามาเพราะว่าเราตั้งใจมาบูชาพระศาสดา ในวันจริงสถานที่จริง The Day of Vesak ซึ่งทั่วโลกเขาบูชาสักการะกัน แต่ท่านพิเศษมากๆบุคคลกลุ่มนี้คือพิเศษมากๆที่จะได้มาอยู่ณสถานที่จริง เราห่างองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแค่เวลา แต่สถานที่นี้ไปถึงที่ที่พระองค์เคยประทับนั่งเลยนะคะ ไปถึงสถานที่ที่พระองค์ประทับนั่งเลย ไปถึงสถานที่ที่เคยมีรัตนบัลลังก์ ที่เคยมีสัตตมหาสถาน ที่เคยมีต้นพระศรีมหาโพธิ์ซึ่งเป็นสหชาติ เคยมีและยังมีอยู่ พระพุทธเจ้าเป็นพระมหาบุรุษที่มีลมหายใจเดินอยู่บนผืนแผ่นดินนี้จริง เราจึงเรียกว่าพุทธภูมิ เราจึงเรียกว่าตามรอยบาทพระศาสดา มาถึงแล้ว ท่านอาจจะเป็นคนแรกของตระกูลท่านที่ได้มาที่นี่ ยินดีด้วยนะคะอนุโมทนาสาธุ
สาธุค่ะ
สาธุ แนะนำตัวนิดหน่อยนะคะ ชื่อนันจะได้เรียกถูกนะชื่อนันค่ะทำงานอยู่ที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาลัยสงฆ์ลำพูน เป็นอาจารย์ประจำหลักสูตรพุทธศาสตร์บัณฑิตนะคะ เป็นคนเมืองได้10 กว่าปีแล้วเจ้าแต่ว่าเป็นคนเมืองโดยบัตรโดยทะเบียนบ้านแต่บ้านเกิดเมืองนอนเป็นลูกสาวหลวงพ่อโสธรแน่ บางประกงน้ำคงขึ้นขึ้นลงลง ใจอนงก็คงละเลือนกันนะคนเฉยๆเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิงตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองพุทธังภควันตังอภิวาเท มิข้าพเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน
สายบุญทัวร์ของเราก็ได้ลงรับประทานอาหารเย็น เป็นบุฟเฟ่อาหารอินเดีย อันนี้บุฟเฟ่มื้อเย็นนะ รู้สึกว่าวันนี้กี่มื้อแล้วเนี่ย 4 มื้อยัง
ตามทางมาเรื่อยๆจำไม่ได้แล้ว
นี่เราจะมาลดหรือเราจะมาเพิ่ม
ลดสุดๆแล้วค่ะ
สวัสดีครับ ก็ได้เดี๋ยวนั่งด้วยกันก็ได้ โอเค ครับ เอ๊ะ ใครนะ
ล้วนแต่ละคนล้วนกัน เต็ม
เต็มหน้าเลยอ่ะ ฮะ เพราะ เมื่อกี้กลุ่มโน้นก็เมาทางนี้ดูสาวๆทางนี้นั่งว่า
สาวๆทางนี้นะ
กลุ่ม หลังจากที่เราได้รับประทานอาหารเย็นเรียบร้อยแล้ว เราก็ได้เดินทางออกจากเมืองปัตนะสู่เมืองคยา หรือที่คนไทยเรียกกันว่าพุทธคยา ระยะทางในการเดินทางอยู่ประมาณ 120 กิโลเมตร ต้องใช้เวลาเดินทางอยู่ประมาณ 3 ชั่วโมง เจ้านาค มหาราณี <laughs> เอ๊ะ มหาราณี ฮะ ฮะ ต้องสัมภาษณ์ความรู้สึก พ่อนาค <laughs> เป็นไงบ้างพ่อนาค ฮะ จะเปลี่ยนสถานะแล้วนะ ฮะ ฮารี่ก็บอกเขาดิ
2,500 ดีช่างใหญ่ ชั้นไหนน้องไก่
ไก่ชั้นสามไม่พอแล้วแหละได้แค่นั้น ไอ้กระเป๋ามาดามเท่บอกนะ
แล้วสุภาพบุรุษไปด้วยเหรอนะ
โอ้ต้องใส่ชุด
โอเคค่ะคุณนายค่ะสวัสดีค่ะ
เปลี่ยนใส่สีอะไร สีขาว
สีขาว